ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <coughs> วันนี้ก็ วันศุกร์ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ ก็จะเดินทางไปทำงานนะครับเมื่อคืนก็ ฝนตกฝนตกหนักพอสมควรครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่านะแต่ ตกประมาณสัก เกือบ30 นาทีนะครับ นี่ พื้นป่าแห่งนี้ก็กลับมี ความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เดี๋ยวสักพัก อันนี้เห็ดไหมนี่เหมือนผมจะเห็นเห็ดนะ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็ดขาวๆน่าจะเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่าครับนี่ เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะซ่อนไว้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาเก็บ นะครับดูซิว่ามันจะยังอยู่ไหมนะครับเพราะว่ามีชาวบ้าน มาหาอยู่ นะครับ ตอนเย็นๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับจุดนี้เลย ซ่อนไว้แล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเห็ดกินได้หรือไม่นะครับเพราะบางทีเวลาผมหาเจอ เวลาไปถามเขาเขาก็บอกว่าเป็นนั่น เห็ดตายเบื่ออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เป็นเห็ดมีพิษ หลังจากฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืน โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ อากาศดีมาก <coughs> เงียบนะครับ <laughs> วังเวง โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ <laughs> ห่างจากบ้านพักประมาณ300 เมตร 300 เมตรนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศมา ฝากท่านผู้ชมนะครับพบปะ ทักทายกันเล็กน้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ